ประเทศไทยมีต้นทุนทางด้านทรัพยากร มีข้อได้เปรียบทางด้านของเกษตรกรรมที่เป็นพื้นที่ที่เรียกว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของโลกอยู่แล้ว รัฐบาลต้องสนับสนุนเกษตรกรให้ได้ใช้ประโยชน์จากส่วนนี้อย่างเต็มที่ ทุกคนเห็นภาพเลยใช่ไหมคะ เวลาเราได้เห็นพี่น้องชาวเกษตรกรต่างจังหวัดนั้นตอนนี้ย่ำแย่กันหมดแล้วค่ะ เพราะรัฐบาลนั้นเดินผิดทาง ใช้เพียงแค่การแจกเงินรายวัน แต่ไม่สามารถที่จะสนับสนุนต้นทุน รวมถึงหาพื้นที่ในการกระจายสินค้าที่พวกเขาได้ผลิตผลออกมาได้แล้วค่ะ ดิฉันขอจะกล่าวอย่างนี้นะคะ รัฐบาลเองสามารถที่จะแก้วิกฤตให้เป็นโอกาสนี้ได้ค่ะ อย่า ทำงานแบบเช้าชามเย็นชามนะคะ เราต้องทำงานอย่างรวดเร็ว การแก้ไขปัญหาความยากจนตลอด แปด ปีของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ทำให้มีแต่ความยากจนยิ่งขึ้น จากคนจนจำนวน สิบ ล้านคน ตอนนี้เพิ่มเป็น ยี่สิบ ล้านคนแล้ว และถึงแม้ว่าจะตั้งคณะกรรมการเพื่อขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน หรือที่เรียกสั้นๆว่า คจพ ที่อยู่ภายใต้ยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปี แต่ไม่สามารถทำให้สถานการณ์ต่างๆดีขึ้นได้เลย และการเรียกประชุมในคณะนี้ ถ้าดิฉันจำไม่ผิดนะคะ มีเพียงแค่ สาม ครั้งเท่านั้น ในขณะที่ปัญหาเกิดอย่างต่อเนื่องเรื่อยมา รัฐบาลทำอะไรอยู่คะ ได้เห็นถึงความยากจนของพี่น้องประชาชนหรือไม่ สิ่งที่ฉันอยากจะเสนอแนะนะคะ เราต้องพุ่งเป้าไปที่คนสองกลุ่มด้วยกันค่ะ นั่นก็คือเกษตรกรและประชาชนที่หาเช้ากินค่ำและได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจอย่างหนักอยู่ในขณะนี้ กลุ่มเกษตรกรค่ะ เราจะต้องรดน้ำที่ราบ โดยต้องส่งเสริมการเลี้ยงปศุสัตว์ที่มีตลาดอาหารในการส่งออกและมีความต้องการเป็นจำนวนมากที่มีพื้นที่ใหญ่มหาศาล เช่นเนื้อวัว เนื้อควาย ที่ทั้งตลาดทั้งในและต่างประเทศนั้นต้องการ อีกทั้งเป็นวิถีชีวิตดั้งเดิมของเกษตรกรทั่วทุกภาคอยู่แล้ว ดังนั้นเราจึงต้องควรเพิ่มทางเลือกให้เกษตรกรเพื่อสร้างรายได้เพิ่มเติมบนผืนดินเดิม โดยพลิกเปลี่ยนจากวิถีเดิมๆตามความเคยชินที่เกษตรกรมีอยู่แล้ว โดยการให้ความรู้ความเข้าใจถึงสถานการณ์ความต้องการในปัจจุบันที่ถูกต้อง จากเดิมที่เราอาจจะเคยเคยปลูกข้าวเพียงอย่างเดียวปีละ สองถึงสาม รอบ เราอาจจะต้องสนับสนุนให้เกิดการปลูกข้าว ข้าวโพดหลังนาหรือถั่วหลังนาเพื่อชดเชยการนำเข้าจากต่างประเทศ รายได้รวมนะคะ รวมปีละเกือบ สิบ ล้านตันที่เราเองจะต้องนำเข้ามา และราคาปุ๋ยที่กำลังพุ่งสูงขึ้นกว่า สาม เท่าในขณะนี้ค่ะ เนื่องจากสงครามอย่างที่กล่าวไป ทั้งหมดจะทำให้เกษตรกรมีรายได้สูงขึ้น แทนที่จะผลิตข้าวอย่างเดียวนะคะ เราก็จะสามารถเพิ่มรายได้จากการผลิตผลิตผลเหล่านี้ที่เป็นความต้องการของตลาด แล้วก็กำลังมีราคาสูงขึ้นในตลาดโลกมากขึ้นด้วยค่ะ กลุ่มที่สองนะคะ นั่นก็คือกลุ่มประชาชนที่หาเช้ากินค่ำค่ะ ราคาน้ำมันที่เป็นต้นเหตุนะคะ ต่อค่าครองชีพที่สูงขึ้น เพราะต้นทุนค่าขนส่งที่เกี่ยวข้องกับการผลิตและการดำรงชีวิตทั้งหมด ขณะนี้ราคาน้ำมันดิบพุ่งทะยานขึ้นสูงไม่หยุดนะคะ ส่วนโครงสร้างราคาน้ำมันก็บิดเบี้ยว มีทั้งน้ำมันดิบ มีทั้งค่าการกลั่นที่เพิ่มขึ้น จากในช่วงเดือนมกราคมปีนี้เองนะคะ ที่ค่าการกลั่นอยู่ที่ หนึ่งบาทสามสิบห้าสตางค์ต่อลิตรนะคะ ตอนนี้พุ่งมาอยู่ที่ ห้าบาทแปดสิบสองสตางค์ต่อลิตรแล้วนะคะ ฉะนั้นจึงเป็นเหตุผลที่มีโครงสร้างของราคาน้ำมันที่บิดเบี้ยวไป ในเดือนพฤษภาคมค่ะ ตามที่สหพันธ์ขนส่งทางบกได้เคยให้ข้อมูลไว้ เราเองได้นำมาเสนอต่อพี่น้องประชาชนว่าหากรัฐบาลยังไม่แก้ไขนะคะ ให้ถูกจุดจะไม่สามารถแก้ไขราคา สินค้าที่พุ่งสูงอย่างต่อเนื่องทุกชนิดได้ในขณะนี้เลยค่ะ ฉะนั้นรัฐเองต้องทบทวนโครงสร้างราคาน้ำมันและลดค่าการกลั่นเพื่อลดค่าพลังงานโดยเร็ว